เราคุ้มหล้ยห้าพยาเฮ็ดตุกคุ้มไม่เละอะเฮ้ยไปชว์มึงไม่เลกปะชันละเมื่อยและโอ้ยเมื่อยดิจะได้จะย้อกเดีเป็นน่ะม่ดีไมมเลสบายดนี่นั่นดูด้หนานิดนาให้มันเบาไป นำก่อนตอนนี้เดินดงเล็กกินน่ะเมื่อยอู้ยเล่ไปเมื่อนะแบบนี่เราเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อยไม่แล็พามาเราโคกบรได้เลาโคกหลายปีละเราห้าเฮ็ดนาบได้เฮ็ดไปหาหาบได้เฮ็ดเฮ็ดบ่อกระเซ็นอ่ะ จ้าได้อีกยังอันั้นในมือเนี่ยพ่อยังโอ้หงาเผิ่นเก็บไปเห็ดพอยพี่น้องแต่ลเรอืองยูาอกลอยัดงลอยนี่เาตวเบึงต้ำเหงาใหม่ตัวัเบึงมองได้กับบมีพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนี่ตั๋วให้ชาวลาวขึ้นมาไก่เพราะว่าชาวลาวเก็บเอาในเทียงนั่นหนุกเตี่ยวเล้วฮาไก่กินบ่หนุกกระเด็ดเด้าบ่หนุกกระเด็ดเด้าอีหยังฮากินไก่เกี่ยวหนุกกระนดี่ยวแล้วฮากินไก่เกี่ยวโอ้ยหันอู้ มาอา้าวเก็บจนเป็นจริงๆด้วยไหนเห็ดโคกเมนม,มองขาเจ้ามองห้อยการเอาเห็ดปวกโมเมนห์องห้อยไดโนเสาร์ได้มองห้อยมองเอาเห็ดปวกเลยน่ะไปๆห่อนแด,ดดเด้จะมาห่อนโพดห่อนผู้ไ่เด้บา้านนี่ อพี่น้องเล,ล,ล,ลาโหโคราพี่น้องก็สีสสีลายลาเตา่ยเพราะว่าไม่ได้เอาไมา้กันสันมาแปลว่ามันออกแถวนี้แถบที่เห้าหลอกมากนะมันบอก่ออกโอ้ยเหมื่อยเสียเถียวเนาะพี่น้อง เสียเถียวคือเสียวิล่าอะไรพี่น้องห้หางเงานี่ก่อนเนอมนี่เฮ็ดบ่น้อมโมมีใช่ไหมความตึบของป่ามีแต่ป่ามีแต่ป่าน่อยป่าไม่เหมือนเอพี่น้องเลยนี่แต่หม หึไปเก่าขั้นเฮ็ดปลูกอ่องเนาะมันสิออกเป็นแพ้อยู่แล้วนี่เฮ็ดโอ้ยฮ้อน ตึ๊บแบบนี้แหละพี่น้องไม่ได้เห็นเ้ยขนาดแม่แรกอยู่ใ,ใ,ใกล้ๆนี่ยังเลี้ยบเห็นกันผูกมันเป็นป่าไม่น้อยหุบป่าตึ๊บไปหาออกเนี่ยออกมากะจะมันช่เป็นแน่น้อยหนึ่ง เงือชีแปนไงแตาหันกำลังมันก็สิเป็นป่าเป็นแดดแห้งอยู่พี่น้องไงคุ้นทางตามป่าคุ้นทางนำเที่ยวกับคุ้นทาง ี่เขามาเอาพื้นเนาะเขาก็เขาปลาตึ๊บขึ้นกับถ้าพี่น้องมาส่องมึงเงานี้โอ้เงานี้กับบูมี่พี่น้องเงานี้กับบูมี่เออเอเหื่อยงงขนาด นกเตีเ้ยวเลี้ลยวห้ากินไก่เกี่ยวหนกกระเด็ดเด้าห้ากินไก่เกี่ยวโอ้ยขาลอ,อยเลยตอดอิ๊กอันนี้เป็นถุงหน้าเหือหน้าเหืออันนี้ไม้เขามาหน้าที่เคยเห็ดหระปะแห่มันห่างเขาเจ้าก็เลยหงหน้าเหือ แทกกันหน้าห้างเลยแต่ก่อนข้าเจ้าเคยเห็ดเห็ดหน้าใส่ละบานนี้กะข้าเจ้าว่าสั่งหมูเห็นเห็ดปลูกอนี่มเอนมองเขาเก็บบ้านนี่ตะกี้มีขบขกมองในนอแนนในห่มลำไยคือผู้ดได้อันนันนะผู้ดได้อยู่ตอนหนานะะน่ะ ผู้ใดโว้ยขันบ่เห็นในกล้องกับโบหูจักได้นนิสาดกล้องมาบ่เห็นดำขุมมุมขุมมุมอยู่หายยังจะเบิ่งเขาเนี่ยเขาคาลาเลยเอ,เอเอเล่หนวดเขาหลอกโคก นี่สายเจ้านะนีสเจ้าให้บ่งนี่อ้ยเออไายก็ไม่เห็นดอกนี่อ้ยนีสม่เเห็นงูจุ่มนึงโอ้ยเดีจุ่มเดียวจะมากอยู่ไซแหละหนึมาสิตั้งแต่แต่ละคนเสมองเขาเอนมมอง โอ้ยทางน้ำบ่มีได้ทางน้ำบ่มีมองเขาเอาต้องใสอยู่อักกิลอใะเห็นอยู่แถบลำห้วยน่ะสาวมันอ้นมันอ้นใหม่อืมถือเข่าตีนี่อ๋ออย่าเมื่อดิอ่าปั่นกินโคตรแห้งเมื่อกกินใหม่เป็อหาเต้าตุ้ยป่ะโอ้ก้นขาวอุยลุยอยู่ฮะนะ แม่แน่นอะฮอนโหเขาหลอกมา,ากแต่ผูได้ผู้หอยหินแตกล่ำตัวนะ่ะส <laughs> ัตว์ขึ้นแน่ฮอนเพาะหน้าตาขาเล่นดอกเพ็ดนะได้เนี่ยได้แต่พักถุงผ้ากับไม้มเนี่ยเ <laughs> หนื่อยขนาดยังหายห้ามาคนเดียวเขาลงที่ร่โมจือโคกแล้ว มันโกแห้งตง้นไหม่โน้ไหลแต่ขนาดเท่าว่าเขาสีสัดไปอยู่จุดหนึ่งจื้อยุ่กัขคืนออกอยุ่บัดเข่าไปตัวจริงแหละมันมันสัดออกมองมไม่ <laughs> มันสัดออกมองไม่จ้ำหมดไรเข้าไ,ขไปเลยมันมันหลงหูจักยุ่กัมออกไปทางหน้าเชิญ ออกไปทั้งหน้าพูนใหญ่ขามันสั่นออกไปแล้วว่าสิมองนั่นค่ะคากุญเลี่ยวพนว่าจักไปหอดชายเพะวะเพราะเหล่าที่อิบเฮากะเฮากะบหล่อไปอีกอ่ะเตะเห็นจังมูไปเลยเด้อมืออ่ะห่อนี้ห้องห้องที่สามละพี่น้อง โอ้แม่แ่เลียวเห็นไกลๆพู้ห่อนห่อนแดดห่อนแดดเข้มห้องป่าป่าเลี้ยงงัวป่าเลี้ยงงัวง้องซาลาตะกี้พี่เนาะบ้าปลาข่อย อืมบ่นเมื่อยขนาดเพราะว่าเหงาเด็ดอ้าห้องมเมล็ดก,ก่อนเมล็ดไปเข็นไปห้ามเมล็ดหลอกเมื่ออะไรได้นีนพี่น่องเลยบ่นดีเศร้า เราหลอมานะประมาณฮอตชิปโลนี่แหละโอ้คือหนึ่งก็เฮ็ดปวกที่แท้ก็เฮ็ดคนเบื่อยังอยูไม่เละก็ไปยคกไปใช้ดอกเฮ็ดอนี้ยเงี้ยเฮ็ดเบื่อนี่จะเฮ็ดเบื่อในหันโนวโปนเลย พี่น้องเหล่ามาสุดโคกสุดหวยมาเด้อควันเลยมาเด้อควันเลยพู้น่ะโอ้พกเด้อได้จักดอกหนึ่งอ้าวอ้าวตัวนี้มีสองเลยเออเลยอืมมีสองบ่มีสองเจ้าเห็นบมลไข่มันเหี่ยงกันไปโอ้ยเอาเนี่ยเด้อนี่เอามาจิ้มให้เนี่ยไม่ใช่ไข่มัน โอ้ยนี่โอ oh, ้ฟาทิ้งจนมันสีสังตาเลยโู้ถูผู้น่ะอันน่ะเห็นแต่ดอกน่ะหาดอกเลียนกันเสียหลายน่ะมาโทษโทษผูหาดอกเลียนกันเสียหลายเอ้ามีหดโซงไข่ป่ะนนี้ผู้แล้วผู้เอากะมันคือตีบกันเพอว่านึกว่าไม่เละซับเห็นแต่ห้อยมันตีบไง อ้ที่คนน้อยยังคนใหญ่คนที่แจ้งมาพอพะผมนวลพี่นาะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้นนเลียนกันกเลี้ยงง่ายๆมีลีขึ้นไปฮอดจอมโหจอมปวกนี่แหละนี่แหละเขาว่าแข่งบุญแข่งได้แข่งแข่งอะไรก็แข่งได้เพราะว่าอย่าแข่งบุญวาสนาเพราะว่าตอนตีแจ้งมดพ่อพอะ่มนวม โอ้ยงามอีริไม่อาจิ่บุได้พอเดอออกไม่อิบุได้พอเดอออกบุได้แม่เลยอาใส่กระตาใส่กระตาค่อยเมื่อยค่อยพักตัวนี้มังหอยเดือมังหอยเดือยฮะและมันกินนะ่ะเนี่ยมังหอยเดือเจ้าค่ะโอ้โหขวดเจ้าขวดขวดพ่อโพน งมขึ้นไปเลยเลยจะเห็นมาเดียนะแม่เปิดเลยได้ๆนะอ้าวทำไมมันน้อยกว่าโมมึงเขาเห็นจะเห็นเองโอ้ยมันกินเวอแหล่ะตัวนี้อือหอยกินเมิดใจอ่อนแอเล่แอเล่ มีหอยหอยกัดมีหอยได้บนดอกหนึ่งหอยกัดไม่เอาเมี่ยงกระตาก่อนนั่งสิแตกตาหัวนะอ๋อพ้อขมหนึมงอ้มข้าจับโอ้ยประจิตใจน้ำลายพุ่งโอ้ยมองหอยเดือดเนี่ยใช่เขาจับเขาจับโจรนจับโจนขโมยเห็ดเขาได้ ่าออกมานั่นเงี้เด่นดีโจรเท่ากับตุ้ยตุ้ยห้อยเดือยห้อยเดือยห้อยยังคะเจ้าของห้อยเรือเคือกันหมอห้อยเลือห้อยเดือยห้อยเลือห้อยเดือยห้อยเลือโอ้ตุ้ยดีเลยเอาพ่ออ้อพี่น้องเเอากับพ่ออ้อคือกันบานไปพ่อ พ่อบ <laughs> <laughs> uh, mm ัวหาเขาวสาว่าฮาบัวแดงยังเนาะเอากระโปงออออยู่พี่น้องไปไปเมื่อบาทนี้เฮามาฮาจะมาเก็บเนาะอืมมากันยางมา่งมั่งอะไรเห็นเบื้องฮ่าหายเบื้องเนี่ยตามามาแต่โคกได้ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเฮ็ดได้ก็ถึง จะโคอกได้อันนี้ก็เก่งบะอันนี้กะบ้าอืมวันดีงามเนาะนั่นเงะเนี่ยของนางเงินไงเออนางเงินผัวอืมโปเตมจ่าด้วยกับโเตมเนี่ยมีหัวเขาน้ำได้พี่น้องเลย นี่ยนี่ดอกนี่นี่นี่ไม่พลาจะผิดแล้วมาเพาะพันธุ์พงรอโค้งหาเห็นนี่บ่ได้พาะหมู่ได้เอาได้ไหมเอาได้ยืมมาไหเนี่ยพี่น้องพอดีงามเนี่ยนีเห็ดบวกกิ๊กสีผ้ากันเมื่อนเล่นี่เบื้องหาดปูนน้อยๆนะ เอามาเบ่งดูเนยน้อยเดียวเน่น้อยเดียวนยเยวนี่ยมันทาเกิดเนี่ยโอ้ยเนี่ยนี่เนี่ยครับจิ่มมันไหมนี่นี่สีะปะไปล่ะ <c oughs> มาละถ่ายคลิปได้พี่น้องงั้นเนี่ย <c oughs> แมนอันนี้ฮะหล,อลอ่อหล่อซือหาก,กวดได้มาสิเมืออะไรได้อันนี้ยไม่เห็นเจ้าเก็บเพชรเลยมาถ่ายคลิปขนไปแหละพี่น้องเอ้เอากระสิเมือเอาหิวเข่าลไปไปไปเลยเนาะโอาไปไวัยเลยตอนนี้เอาก็เมื่ออะไรเนาะพี่น้องๆๆๆอย่างจน อินฮิวลิวลีหลังจากกีว่าพ่อนางดาวชาวควันแล้วก็ลูกล้านเพมือนกีเพษรจาเล่ากันมาเลยพอ,อนมาหอนน้ำไข่เนี่ยชีย้เย็นเย็นเนี่ยน,น้อยหนึ่งอือือลมลมพัดน,น้ำมา หัวลุงตุงนอนกองนี่กลอนเ,อเนี่วะใช่ไหมหูแทนนะไปเมื่อพี่น้องครับในสุดท้ายเขาก็มาหอดเถียงอาลิ้นลากออกอ๋อผู้ใหญเรียนมาลัดเออลูกไปย้งยง้างหอนเดย ฮ้าเมื่อยโคตรเลยดอกไม้ไปลูกไปยังฮ่โอ้ยขึ้นเถียงมาได้่อยนั่งก่อน่อยนั่งก่อนโอ้ยอย่าเหมื่อยเดย้พี่น้องเอ้ยโอ้ยมีผู้ดีใจผู้นี้เผาเถียงถ่ามาลูกจะเผาเถียงบ่ เมื่อยบ่บอเฮ้ยมือเฮงไอ้มื่อไหนมื่อมือพูดออกใบบอกไปใช้เอ้าลักกี้จะมาแต่สายลากกี้จะมาแต่สายโอ้โหอ้าวซู่ซู่อ้าวซู่ซู้จะมาแต่สายโอ้โหโอ้โหแล้ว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 เออจังแม่นยัง Không Cái này hóa à, anh hùng mời đi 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 mời ฮอนยังบอกคืนฮอนแดดหนังกินลมก่อนบอลักกี้นะบอสุจ๋อเละลักกี้ลักกี้เอ้ยลักกี้โอ้ยลักกี้กระผมชื่อลักกี้กกครับสบายดีผมชื่อลักกี้เจ้ามาแต่สส่ลงเรียงคยั้ย เออ <c oughs> หายจืดห,นะหน่อยเนาะหายตีน่โอ้อเมือยล้วกี้เมยคือกันมาส่งหน้ามาคลิปนี้กับสีค้อมลาบระจากพี่น้องไปเพียงตอนนี้ลนะนลแล้วเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กูซับตะครายเนยเด้อรพี่น้องพูดกระดิ่งให้สซาลาวคนมันน้องเน่เด้อร์บายบายพบกันคลิปนะ เมื่อยแห้งพี่น้องเลยไอ้ไม่ไม่ไม,ไมลัก,กี้บไปไดยไปพายกับไปเลยไปมาเพาะมะาพูนไปยินเซียงนอง้องวีแม่แม่อยู่ <c oughs> ชาลีชาลีเฮ่อเห็นยังชาลีเออเออมีแต่เออครับเออ ซาลีห้องเห็ดหยังเนอะห้องเห็ดหยางยังนึงเออใส่เนื้อหอดไตนั่งเลยเทพบคันโมเมนเขาโบเก็บมีไงผมนี่ตาชัยเขาเก็บเมื่อยไม่และว่ะเมื่อยไม่และวห้องห้องใส่กันกับซานั่งเลยพี่น้องคนละเทียงอันเนี้ยมีตีนมาเอ้ยยังบ่ได้ อาบอกซาลี่เนี่ยซาลี่กับห้องนั่งอยู่เมือ่อยแซาลี่เลยมาทหารโอ้ยเมือม่อยเมื่อย